ค่ะหมอแจ้งนะคะ แพทย์หญิงปิยวดีจิตตสมบัติค่ะ ตอนนี้เนี่ยเป็นแพทย์ประจำแล้วก็ผู้บริหารที่ Sincere Beauty Clinic จริงๆแล้วต้องเริ่มตั้งแต่เมื่อ 8 ปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าพี่เนี่ยเรียนจบจากหลักสูตรปริญญาโทของแผนกผิวหนังโรงพยาบาลรามาธิบดี หลังจากนั้น 3 ปีเราก็เริ่มเปิดคลินิกเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็คือชื่อ Sincere Beauty Clinic นี่แหละ แต่ว่าตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 4 ค่ะ ตอนนั้นเรามีพนักงานแค่ 4-5 คน พอผ่านไปสัก 2 ปี คนไข้เริ่มได้รับการตอบรับดีขึ้น แล้วก็เริ่มมีคนไข้ในวงกว้างขึ้น พี่ก็เลยพยายามหาที่ใหม่ที่กว้างขึ้น แล้วก็มีความเป็นส่วนตัว มีที่จอดรถ เราก็เลยมาได้ที่นี่ค่ะ ที่ซอยสุขุมวิท 53 ที่ตั้งอยู่ปัจจุบัน ส่วนแบรนด์ Remy by Sincere เนี่ยมันเกิดคงจริงๆ มันเกิดมาจากความชอบส่วนตัวมากกว่า ว่าตอนเด็กๆเราเคยใฝ่ฝันว่าเราอยากทำเครื่องสำอางใช้เอง แล้วเราก็อยากทำแบรนด์ไทยที่มีคุณภาพที่ดีระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ นอกจากนั้นก็แบบให้คุณภาพดีและราคาไม่สูงด้วย เพื่อที่ว่าคนทั่วไปก็สามารถซื้อใช้ได้ เราก็เลยเริ่มแบรนด์นี้ขึ้นมา เวลาเราไปเดินเคาน์เตอร์แบรนด์เราจะรู้สึกว่าสีที่เขาใช้หรือว่าที่เขาหยิบมาเลือกขายเนี่ยบางทีมันไม่ได้เหมาะกับผิวคนไทยเท่าไหร่ มันอาจจะเหมาะกับฝรั่งมากกว่า หรือบางทีพอมาทากับหน้าคนไทยแล้วสีหน้าคนไทยมันก็จะ drop ลง เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามจะคัดสรรสีที่พอทาปั๊บสะท้อนกับสีผิวที่เป็นผิวเหลือง หรือผิวออกชมพูหน่อยของคนจีน หรือผิวที่คล้ำหน่อยของคนแถบทางอีสานหรือยังไงก็ตาม ให้ทาปั๊บเนี่ยรู้สึกว่าสีผิวมันขาวขึ้นมา ซึ่งมันก็มีผลนะคะ อย่างสมมติว่าเราทำลิปสติกสีหนึ่งเป็นสีม่วง คือสีม่วงสีหนึ่งเนี่ยความสว่าง ความเข้ม หรือแม้แต่เม็ดสีที่ใส่ อาจจะใส่ปนเหลืองเข้าไป หรือว่าปนสีชมพูอ่อนชมพูเข้ม หรือความสะท้อนแสงมันก็มีผลได้ แม้แต่ช่วง ฤดูกาลที่มันมีการเปลี่ยนแปลง เช่นช่วงฝนตก ช่วงร้อน หรือว่าช่วงหน้าหนาว เราก็ต้องมีการเปลี่ยนสกินแคร์ในบุคคลคนเดียว คือเราทำวิจัยกับน้องๆเราเองค่ะ เพราะตอนนี้พี่มีพนักงานผู้หญิงทั้งหมดเกือบ 30 คน ก็มีทุกสีผิว แล้วก็ทุกภาค ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้มีหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหนึ่งสีที่เราจะออกมา นอกจากเรา test เนื้อด้วยตัวเองแล้ว จนเนื้อดีแล้ว เวลาสีเราก็จะ test กับคนหมู่ใหญ่ที่เป็นคนในคลินิกเราเองด้วยค่ะ ตั้งแต่เริ่มทำคลินิกมา พี่เป็นคนที่ไม่เคยสามารถจะบอกได้ว่าผู้หญิงคนไหนสวย คนไหนไม่สวย พี่รู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนมันก็สวยหมด แต่แค่สวยในแบบของเขาเอง แล้วตลอดชีวิตการทำงานตั้งแต่เริ่มทำงานมา พี่จะไม่เคยตัดสินใจให้คนไข้ว่าแบบนี้สิดี แบบนี้ดีกว่า คนไข้จะมีสิทธิ์ที่จะเลือกเองว่าเขาอยากได้แบบไหน หรือแบบไหนที่รู้สึกตรงใจแล้วทำไปแล้วเขามีความสุขค่ะ พี่เคยไปอ่านบทความของ makeup artist ท่านหนึ่งเขาก็บอกไว้อย่างนี้เหมือนกันว่า ความสวยของผู้หญิงมันไม่มีว่าอันนี้คือสวย อันนี้คือไม่สวย ความสวยมันคือความพอใจของเรา ถ้าเกิดเราพอใจแล้วเรา happy ที่เห็นมัน มันคือความสวย ด้วยความเป็นหมอเราไม่เคยบริหารธุรกิจมาก่อน ช่วงที่พนักงานเนี้ยเริ่มเพิ่มจำนวนเยอะขึ้น เราเริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่เหมือน 4-5 คนที่เราเปิดคลินิกตอนแรก พอเพิ่มจำนวนเป็นสัก10 คน เราเริ่มเกิดปัญหา เพราะว่าเราไม่เคยมีระบบที่จะคอยควบคุม การทำงานของเขาให้ทำงานให้ตามระบบ เพราะว่าสมัยก่อน 4-5 คนเรายังไปคุยทีละคนได้ใช่ไหมคะว่าคนไหนยังไงคนไหนต้องทำแบบไหน แต่พอมันเป็น 10 คนแล้วมันเพิ่มเป็น 15 คนเป็น 20 คนเป็น 25 คน ถ้าเกิดเราไม่มีระบบไว้ควบคุม มันก็จะไม่สามารถ ทำให้พนักงานเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกพี่ก็คือเริ่มใส่ระบบเข้าไปก่อน ทั้งที่แรกๆพนักงานก็อาจจะไม่ชินกับการใส่ระบบเข้าไป เพราะว่า เขาเคยอยู่อย่างอิสระ แต่ว่าเราก็ต้องไฟกับตรงนั้น แต่ก่อนเราเคยเป็นคนยังไงก็ได้ เราก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นคนที่ต้องอย่างนี้เท่านั้น <laughs> เพื่อให้การอยู่ร่วมกันมันมีความเป็นอยู่ที่เป็นระเบียบเรียบร้อย นอกจากนั้นพอการควบคุมพนักงานนี้อยู่ในกฎระเบียบดีแล้ว การที่เขาจะมา service ลูกค้าด้านหน้าก็จะย่อมดีตามไปด้วย เพราะว่าทุกอย่างถูก control ด้วยกฎระเบียบของเราค่ะ ตั้งแต่ตอนเรียนจบไม่เคยคิดว่าจะเปิดคลินิกด้วย แต่พอมันเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เริ่มสนุก แต่คราวนี้พอเราเดินไปเรื่อยๆเราก็พบว่ามันมีปัญหาตลอดทาง ไม่ว่าจะเริ่มคลินิกหรือว่าเริ่มแบรนด์เครื่องสำอางหรือแบรนด์ครีมก็ตาม คือทุกครั้งอะพอมันท้อปั๊บพอกลับบ้านนอนพอหายเหนื่อยเช้าอีกวันหนึ่งเราก็รู้ตัวเลยว่าคือเราก็อยากทำอีกอะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่เราตั้งใจทำไปแล้วเราก็คือต้องพยายามทำให้สำเร็จให้ได้ ไม่ว่ามันจะผ่านอุปสรรคยังไงก็ตาม แต่ว่าอุปสรรคมันก็คือเป็นเหมือนแค่เหมือน ปัญหาที่ท้าทายให้เราหัดที่จะแก้มันแต่แก้มันผ่านไปแล้วมันก็คือผ่านไปค่ะพอมีเรื่องเดิมเกิดขึ้นมาเราก็รู้แล้วว่าเราแก้ยังไงมันก็คือจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป คลินิกเนี่ยเราต้องบอกว่า word of mouth อย่างเดียวเลย เพราะว่าเราไม่เคยโปรโมทเลยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเราหมอคนเดียว ถ้าเกิดเราโปรโมทเยอะมาก เราก็รับไม่ไหวอยู่ดี แต่ว่าเราใช้การบริการที่ดี แล้วก็พอคนไข้ที่มาใช้บริการหรือว่าแม้แต่ลูกค้าที่มาใช้บริการทำหน้านวดหน้าหรือทำเลเซอร์ เขารู้สึกประทับใจกับ สิ่งที่เราให้ไป เขาก็จะแนะนำเพื่อนมาอีกที ที่คลินิกมันโตทุกวันนี้เนี่ยเป็นจากปากต่อปากอย่างเดียวกับคลินิกนะคะ ส่วนเครื่องสำอางตอนนี้เราก็ด้วยความที่จริงๆแล้วว่า Product ชิ้นไออันแรกของเราก็คือ Lemi Matte เพิ่งออกเมื่อปลายปีที่แล้ว คราวนี้ พี่ก็เลยเริ่มต้องคิดว่าโปรโมทยังไง เพราะว่าเหมือนที่บอกเราเป็นหมอ เราไม่รู้ว่าการทำ marketing คืออะไร แล้วก็มี marketing มาช่วยดูแล แต่ว่าเราเริ่มทำ online marketing เนี่ยต้นปีนี้เองค่ะ ก็คือว่า online marketing เนี่ยตอนนี้มันเป็นสิ่งที่มันไปไวที่สุด แล้วก็คนรับรู้ได้ไวที่สุด แล้วเราก็จะสามารถ present product ได้ทุกวันแล้วก็ real time เราก็เลยเลือกช่องทางนี้เป็นหลัก ต้องบอกว่าเสียงตอบรับดีเกินคาดค่ะ เพราะตอนแรกเราคิดว่ามันคงค่อยๆ ไปทีละน้อยทีละน้อยเหมือนเราทำคลินิกอะค่ะ แต่ว่าพอมันเริ่มออกไปสู่ คนทั่วไปแล้ว เสียงตอบรับออกมาค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ คือเรารู้สึกแค่ว่าถ้าเกิดเราทำอะไรแล้วมีความสุขแล้วก็สนุกกับมัน เดี๋ยวงานที่ออกมามันก็จะดี แล้วตอนช่วงระหว่างที่เราทำมันก็จะมีความสุข โดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องคิดว่าไอ้จุดสำเร็จของมันนะคืออะไร แต่ว่าระหว่างทางที่เราเดินไปอ่ะในเมื่อมันมีความสุขแล้วนั่นก็คือพอแล้ว สำหรับพี่นะตอนนี้ที่จริงสำคัญสุด คือข้างนอกอ่ะเราทำเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันเยอะใช่ไหมคะ จะทำแบบไหนก็ได้ จะให้หน้าตอบมายังไงก็ได้ คือคนไม่สวยก็ทำให้สวยได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพ ก็คือถ้าเกิดว่าเราสุขภาพไม่ดีผิวพรรณเราก็จะไม่ดีตามไปด้วย เพราะว่าพี่เคยป่วยหนักอยู่ช่วงหนึ่งเป็นภูมิแพ้แบบถึงขั้นหอบ แต่พอเราเริ่มหันมาดูแลสุขภาพโดยการรับประทานอาหารที่ดี ซึ่งทุกคนอาจจะบอกหุ้ยน่าเบื่อจัง มีแต่คนพูดอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถึงเวลาจริงๆแล้วว่าไม่ว่าจะยา จะทำเลเซอร์ยังไงหรือว่าการฉีดหน้าให้มันตึงแค่ไหน มันก็ไม่สู้การที่มีสุขภาพดีแล้วผิวพรรณมันก็จะดีตามไปด้วย ก็คือออกกำลังกายกับทานอาหารที่ดีค่ะ